สวัสดีครับพบกับผมพี่ชายเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับสุดยอดของชุด complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานนะครับเป็น ชุด complete set สำหรับสระว่ายน้ำไม่เกิน 10Q นะครับสระเล็กๆเป็นระบบ Ozone นะครับบำบัดน้ำด้วยระบบ Ozone นะครับแก๊ส Ozone จะจ่ายเข้าที่ตัวนะครับ injector นะครับ ปั๊มกรองนะครับในชุดนี้เป็นของลาสวิมนะครับเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ นะเป็นระบบ Ozone ชุดนี้นะ multi-port valve แบบ top mount นะครับ ชุดนี้ครับไม่เกิน 10Q นะครับจัดเป็น complete set แบบนี้มี check valve ในทางด้านดูดนะครับ แล้วก็มี ejection valve ตัวนี้นะครับ นี่คือสายจ่ายแก๊ส Ozone นะครับ หลังจากที่กรองเสร็จเรียบร้อยจ่าย Ozone กลับก่อนกลับเข้าไปในสระนะครับ น้ำที่ผ่านจากระบบ Ozone ครับแน่นอนครับไม่มีเคมีตกค้างครับเป็นแก๊สนะครับที่ฆ่าเชื้อโรคได้สะอาดบริสุทธิ์ ในชุดนี้เราจ่ายด้วยแก๊ส Ozone นะครับ1กรัมต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับสระประมาณ 10Q เนี่ยนะครับ รันระบบประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงก็เพียงพอนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานง่ายๆครับไม่ได้มีฟังก์ชันที่สลับซับซ้อนนะครับตัวนี้ พอเปิดเครื่องในโหมดที่เป็น auto ครับเครื่องก็จะทำงานเลยตาม timer ที่เราตั้งไว้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการนะครับระบบคลอรีนนะครับซึ่งมีกลิ่นฉุนเนี่ยนะครับระบบนี้นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการคลอรีนครับ no chlorine ครับตัวนี้ฆ่าเชื้อโรคด้วยระบบ Ozone นะครับใสสะอาดปลอดภัยนะครับดีต่อสุขภาพมากกว่าระบบคลอรีนนะครับ สนใจชุดแบบอย่างนี้ครับมีจำหน่ายในหน้าเว็บไซต์ WinwinPool Shop นะครับ ชุด complete set ระบบ Ozone สำหรับสระไม่เกิน 10Q วันนี้ผมพิชาจากลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ